โอเค เริ่มเลยท่าดันดาสนะนะคะ เฟกปลายเท้าขึ้นมา มือทั้งสองวางข้างสะโพกนะคะ เหยียดแขนไว้ยืดอกขึ้น หมุนหัวไหล่ไปด้านหลัง ก้มหน้าลงเล็กน้อย 1 เกร็งกระชับต้นขาไว้ 2 3 4 และก็ 5 หายใจออกพับตัว 3 นิ้วเกี่ยวโป้งเท้า 1 ตามองที่ปลายนิ้วเท้า 2 เกร็งกระชับต้นขาไว้ 3 ยืดคางไปแตะหน้าแข้ง 4 และก็ 5 หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกคลาย มี2 option ให้เลือกนะคะ option แรกก็คือหายใจออกพับตัวจับขอบเท้า option ที่2ก็คือคล้องเท้า การที่คล้องเท้านะคะ ก็คือจะเอามือซ้ายจับข้อมือขวาแล้วเอาไปคล้องเท้า หรือมือขวาจับข้อมือซ้ายแล้วไปคล้องเท้าก็ได้แล้วแต่นะคะ โอเค หายใจออกคล้องเท้าค่ะ 1 เฟกปลายเท้าไว้ 2 3 4 และก็ 5 หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกคลาย ต่อไปจะเป็นท่า counter pose นะคะ มี2 option ให้เลือกเช่นเดียวกัน option แรกก็คือสำหรับคนที่แข็งแรงยังไม่เพียงพอนะคะ ก็คือให้ตั้งชันเข่าแบบนี้ วางมือข้างหลังสะโพก หายใจเข้ายกขึ้นมา แล้วก็ head down ห้อยศีรษะไปข้างหลังนะคะ จะนับอยู่ตรงนี้ 5 ลม ส่วนใครที่มีความแข็งแรงดีมากนะคะ ก็ทำเป็น full option ของ reverse plank ได้เลยนะคะ ตามมานะคะ โอเค วางมือข้างหลังสะโพกนะคะ ยกอกขึ้น เหยียดแขนตรง หายใจเข้า ยกขึ้นมา ฝ่าเท้ากดที่แผ่นแมท 1 ทิ้งศีรษะ 2 3 4 และก็ 5 หายใจออกวาง จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการจัมไปข้างหลัง ใครสามารถ jump back ได้ก็ jump นะคะ แต่นี่จะใช้ option เนาะ โอเค cross feet นะคะ วางมือ ยกก้นขึ้น กระโดด ฮึบ หายใจออกชัตตุลังกา หายใจเข้าหลังเท้าราบ up dog หายใจออก downward facing dog jump through ได้เลยนะคะ งอเข่า ลากเท้ามา เท้าเบาที่สุด ก้นลอย เหยียด 1 2 3 วางก้นลง โอเค half lotus ทางด้านขวานะคะ หลังเท้าขวา วางไว้ที่ขาหนีบซ้าย อ้อมมือขวาไปเกี่ยวเท้าขวา หายใจออกพับตัวลง 1 2 3 4และก็5หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกคลาย โอเคเราจะทำนาวาสนะนะคะ จิกจมูกเท้า เหยียดแขน เอนหลังเล็กน้อยจากนั้นค่อยๆลิฟต์ขาคู่ขึ้นมาเหยียดขาตรง1เชิดอกไว้2 3 4และก็5วางหายใจออก Half Lotus ทางด้านซ้ายค่ะ อ้อมมือซ้ายไปเกี่ยวเท้าซ้าย หายใจออกพับตัว ตามองที่ปลายนิ้วเท้า1 2 3 4และก็5หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกคลาย ทีนี้ จะไม่ jump back นะคะรอบนี้ จะเอาเป็นแบบว่า cross feet แล้วก็หนีบเข่าเข้าหากันหนีบต้นขาเข้าหาอก ใครลอยเท้าได้ลอยนะคะ คือถ้าใครลอยไม่ได้ก็จิกจิกไว้แล้วก็ให้รู้สึกว่าเท้าของเราเบาที่สุดนะคะเราจะนับตรงนี้อยู่10นะคะเหยียดแขนเชิดอก1หนีบเข่าเข้าหากัน2เชิดอกไว้3ต้นขาแนบหน้าอก4และก็5คลาย จากนั้นนะคะพับเข่าขวา หลังเท้าขวานะคะวางราบชี้ไปที่หลังแมทนะคะถ้าใครข้อเท้าตึงมากๆนะสามารถที่จะทำมุมของข้อเท้าเป็น90องศาได้นะคะโอเค หายใจออกจะจับเท้าหรือคลองเท้าก็ได้จะจับขอบเท้าหรือคลองเท้าก็ได้นะคะหายใจออก พับตัว1 2 3 4และก็5หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกคลาย มาที่นาวาสนะค่ะท่านี้จะเป็นท่าที่แบบว่าทุกคนจะชอบมาก จิกจมูกเท้าแบบนี้นะคะ เหยียดแขนสองข้างเอนหลังเล็กน้อยเชิดอกไว้ค่อยๆลิฟต์ขาคู่ขึ้นมา เหยียดขาตรง1เชิดอกไว้2 3 4 และก็ 5 วาง งอพับขาซ้าย วางหลังเท้าราบ หายใจออก มือซ้ายจับข้อมือขวา พับตัว 1 ตามองที่ปลายนิ้วเท้า 2 3 4 และก็ 5 หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกคลาย ทีนี้ก็จะสลับไปเป็น jump back นะคะ วางมือข้างสะโพก cross feet กระโดด หายใจออกชัตุลังกา หายใจเข้าหลังเท้าราบ up dog หายใจออก downward facing dog jump through 1 2 วาง จานุเอนะคะ งอพับเข่าขวา เข่าขวานะคะ ชี้ไปด้านข้าง เป็นมุม 90 องศา หายใจออกพับตัวของเท้า 1 2 3 4 และก็ 5 หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกคลาย นาวาสนะค่ะ จิกจมูกเท้าเชิดอก เหยียดแขนสองข้าง เอนหลังเล็กน้อย ลิฟต์ขาคู่ขึ้นมา 1 เชิดอกไว้ 2 3 4 และก็ 5 วาง จานุเอทางด้านซ้ายค่ะ เข่าซ้ายชี้ไปด้านข้างทำมุม 90 องศา หายใจออกคล้องเท้า มือซ้ายจับข้อมือขวา พับตัว 1 ตามองที่ปลายนิ้วเท้าขวา 2 3 4 และก็ 5 หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกคลาย จบแล้วนะคะ จะมีท่าต่ออยู่นะคะ ถ้าใครสนใจ ใครชอบก็กด subscribe กดหัวใจได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ